สบายดีเด้อพี่น้องเอ้ย วันนี้พาพี่พาน้องมา เลาะไฮ่เลาะนาครับวันนี้เด้อ มาเบิ่งไฮ่เบิ่งนาพี่น้องเอ้ยชมบรรยากาศ ทุ่งไฮ่ทุ่งนามีงัวมีควายเฮาน่ะพี่น้อง อันนี้เตา ทานเด้อเตาอบพี่น้อง เอาแล้ว บรรยากาศทุ่งไฮ่ทุ่งนาคือเก่าล่ะพี่น้อง เขาหน้าดำครับ เขาหน้าดำ งามบ่พี่น้องงามบ่ สวนครับพี่น้องเอ้ยอยู่ ตามภาษาบ้านเฮาน่ะ ทุ่งไฮ่ทุ่งนา ผักแป้นพี่น้อง ปลูกของอยู่ของกินน่ะพี่น้องเอ้ยน้ำหัวน้ำสวนน้ำไฮ่น้ำนาเฮา บรรยากาศ บ้านๆเด้อพี่น้อง บักสีดา กิมจูพี่น้องกิมจู กำลังเป็นหน่วย พอได้อยู่ได้กินไปนั่นแหละพี่น้อง9 ต้น 10 ต้น หน่วยกำลังใหญ่ โอ้ย พูดข้างหลังใหญ่แล้ว ห่อไว้ ได้กินแล้ว บายบายพี่น้องเอ้ยขึ้นฟ้าขึ้นฝน อันนี้บักทั่ว เฮ็ดข้างไว้ทาแล้วพี่น้อง บรรยากาศตรงไฮ่ตรงหน้าเด้อพี่น้องเอ้ย เสียงกบเสียงเขียด นี่บักพร้าวน้ำหอม บ้านแพ้วคักๆเด้อพี่น้องเนี่ย พี่น้องเขาเอามาฝาก เขาอยู่ทางพุ่นฝากเขาซื้อ พามาเบิ่งไฮ่เบิ่งนา บรรยากาศทุ่งไฮ่ทุ่งนาเนาะพี่น้อง มืดแนวอยู่แนวกินดอกพี่น้อง กบปลากระไหลเข่าหน้าดำ ผู้ใดอยู่ตา บางกอกเมืองหลวงกรุงเทพกรุงไทยก็เพราะ ค่อยได้เห็นดอกพี่น้องบรรยากาศนี่สิ มาถ่ายให้พี่ให้น้องเบิ่ง บรรยากาศตรงไฮ่ตรงหน้า อินตยูว่าพี่น้อง หาอยู่หากิน ซ้ำตายนะ ปลูกแนวอยู่แนวกินไป บักพริกกำลังขึ้นพี่น้อง บักฮุ่ง โอ้ยหน่วยยาวคักเขียกดำ ข้าวโพดพี่น้องกำลังงาม พักผ่อนผ่อนคลายเด้อพี่น้องเอ้ย ลูกอีสานบ้านเฮาก็ซ้ำนี่แหละพี่น้องชีวิต หาอยู่หากิน อันนี้หน้าคนละฟังพี่น้อง หน้าวานทั้งนี่โอ้ยหญ้าหลาย ทั้งพี่เห็นหน้าดำทั้งผมพี่ งามคักที่เขาหน้าดำก็คือเขาหน้าวานเห็นบ่พี่น้อง แปรผักกาดไปพี่น้อง เบิ่งพี่น้องเบิ่งเขา อันนี้สองสายพันธุ์ อันนี้พันธุ์เขาเอิ้นเขาอีเตี้ย ฟังนี่ อันนี้เขาหน้าปีเฮาเขาหน้าดำโอ้ย สวดจุ่มกลุ่มอยู่พี่น้องเลย งามคัก มาเบิ่งบรรยากาศ สวนเนาะพี่น้องเนาะ ซอยกดไลค์กดแชร์กดติดตามเนี่ยเด้อพี่น้องเป็นกำลังใจให้เนี่ย มือใหม่ หัดเฮ็ดคลิป ถ่ายก็บ่ค่อยเป็นดอกพี่น้องบ่ค่อยรู้โลกโซเชียลปานใดดอกลองศึกษาเบิ่ง <laughs> ขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้องเข้ามาเบิ่งมาแย่ง ขอบคุณหลายๆ ครับสวัสดีครับ